สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องยามค่ำๆเนาะ พอดีมื้ออื่นข่อยบ่อยู่นะข่อยจะไปอัน ไอเอารถไปซ่อมและกะสิบ่ได้อยู่ เฮ็ดคลิปนะแต่เช้าเขาก็เลยมาเฮ็ดวิดีโอไว้ตอนแรกเนาะว่าสิเฮ็ดโดนแล้วเด้พี่น้องไอ้ข้ออันนี้เนาะเป็นจะมาตอบคอมเมนต์เนาะของคุณสุทธิชัยเนาะแล้วก็บ่ได้ว่าอีหยังดอกพี่น้องแล้วก็บ่ได้ว่าอีหยัง แล้วบอกเกี่ยวกับอันไอ้คนผู้เฒ่าอะนะพี่น้องเดี๋ยวเนาะอันดับแรกเดี๋ยวข่อยสิอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะแล้วคอมคอมเมนต์เป็นที่น่าสนใจนะพี่น้อง แล้วบอกว่าอัน ข่อยบ่คักอยู่อย่างหนึงเพิ่นว่าวัฒวัฒนธรรมแบบฝรั่งยามพ่อแม่เฒ่าใช้งานบ่ได้แล้วเอาไปไว้บ้านพักคนชราเข้าใจอยู่ดอกว่าทุกคนต้องทำงานบ่มีเวลาดูแลมันก็น่าหดหู่ใจ เมื่อถึงเมื่อตอนนั้นมาถึงจังซี่นะพี่น้องเนาะ ไอ้ ข่อยมาอยู่ประเทศอังกฤษนี่เนาะข่อยก็ได้สัมผัสได้หลายอย่างเนาะพี่น้องได้หลายอย่างเทิงอัน ไอ้ คนรอบข้างอะนะพี่น้องคนรอบข้างแน่แล้วก็คนนั้นคนนี้เว้าให้ฟังแน่จังซี่นะเนาะ อัน ประเทศอังกฤษมันการ การอยู่การกินอีหยังการใช้ชีวิตมันต่างกับบ้านเฮาจังซี่นะพี่น้องเนาะ อันดับแรกก็ คือจัง คือจังไอ้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องวันนี้ว่าเรื่องผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่านี่ลุงลุงลุงน้องแม่ย่าไอเอออ้ายแม่ย่าน่ะนะก็สิเอิ้นลุงตัวเนาะหรือว่าพ่อปู่ พ่อปู่พ่อปู่เนาะพ่อปู่ใหญ่บ่ <laughs> ก็สิเอิ้นพ่อปู่แหล้วเนาะแต่ว่าอันอันพ่อพ่อน้องเจสสิก้าเราเอิ้นลุงอะนะ เราเอิ้นว่า uncle น่ะนะเขาก็เลยได้เอิ้นลุงตามนะพี่น้องที่จริงเป็นปู่ล่ะเป็นพ่อปู่ข่อยเนาะ ตอนนี้เราก็แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดละพี่น้อง เราก็บ่ยอมไปอยู่บ้านพักคนชราเด้ <laughs> เราบ่มีเราบ่มีลูกเราบ่มีลูกเราบ่เราบ่มีลูกมีเมียเราบ่ได้แต่งงานน่ะนะเราก็อยู่ของเราอะล่ะตอนนี้เราก็เฒ่าอะล่ะบัดนี้แต่ว่า เราบ่ยอมไปอยู่บ้านพักคนชราพี่น้อง อันเราก็อยู่บ้านเราแต่ว่า อ่าคือจังผู้เฒ่าอยู่นี่เขาก็สิมีเงินเดือนน่ะนะพี่น้องเงินเกษียณเงินอิหยังล่ะเขาเอิ้นเงิน pension เนาะ เงิน pension เขาก็สิเข้าทุกเดือนทุกเดือนจังซี่นะแล้วก็มีใช้มีกินตอนสมัยแต่กี้มันก็หกสิบปีนะพี่น้องสมัยนี้มันก็หกสิบหก หกสิบห้าหกสิบหก หกสิบเท่าใดล่ะตอนตอน หลายปีละพี่แม่ย่าแล้วว่าน่ะหกสิบหกสิบหกสิบห้าบ่เนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าอัน หกสิบเท่าใดมันอัน มันได้ได้รับเงินบำนาญนะนะพี่น้องเขาก็บ่แน่ใจเนาะแต่ข่อยเห็นคอมเมนต์นี่ข่อยก็เลยอยากมาเว้าให้ฟังว่าบางคนเขาก็บ่ได้ไปอยู่เด้พี่น้อง บางคนอันเพราะว่า พออายุสิบแปดปีคือจังเจสสิก้านี่เนาะเธอก็สิไปเรียนมหาวิทยาลัยเธอก็ไปยืมเงินเรียนเนี่ยพี่น้อง ส่วนมากเด็กน้อยคันอยากไปหาเรียนวิทยาลัยนี่คันพ่อแม่บ่รวยอีหลีก็ไปเรียนบ่ได้เด้พี่น้องมันแพงแฮง คือจังเจสสิก้านี่เนาะอันก็ไปยืมเงินหลวงเรียนบ้านเฮาก็มีเงินยืมเงินเรียนเนาะข้อยก็สมัยที่เขาก็ยืมเงินเรียนด้วยกันก็ดี เจสสิก้าก็ยืมไอ้ปีละ เก้าพัน พี่น้องคิดเบิ่งปีละ เก้าพัน ปอนด์จักสิพอบ่พอเด้ ทั้งค่าหอค่ากินค่าเรียนน่ะนะพี่น้อง เก้าพัน ใครมาเรียนจบหาเจสสิก้าว่าคันเรียนจบอีหลีนั่นประมาณประมาณหกปีเพราะว่าเธอเรียนสถาปัตย์นะพี่น้อง สถาปัตย์นี่ ต้องเก่งอีหลีได้พี่น้องจึงเข้าได้นะกะ ต้องได้ A A A สาม A นะพี่น้อง ต้องได้ A A A นะนะแต่ว่าจักสิได้บ่ได้ข้อยก็ลุ้นอยู่กับเจสสิก้าถามเธอว่าอัน สิให้ติวเตอร์บ่สิใส่ติวเตอร์บ่เธอว่าบ่ใส่เพิ่นว่า ก็บ่แน่ใจหรอกว่าสิเป็นจังไดพี่น้องจักได้บ่ได้ก็คันมันบ่ได้ก็ต้องไปหาทางอื่นเรียนน่ะเนาะ หั้นล่ะเนาะอันเขาก็จังซี่ล่ะพี่น้องบางคนก็ไปอยู่บ้านพักคนชราบ่ได้ บ่ได้ไปนำลูกนำเต้าส่งไปเด้ส่วนมาก คันคันผู้เฒ่าน่ะบ่ยอมไปก็บ่ไปเด้พี่น้องเพราะว่า ครอบครัวพ่อแม่ต่างหากครอบครัวลูกต่างหากจังซี่นะ แปลว่าอัน คันสมมุติว่ามีบ้านจังซี่เนาะคันอยากไปบ้านอยู่บ้านพักคนชราคันบ่มีเงินจ่ายให้หลวงไอ้ให้ มันสิมีบ้านพักคนชราของหลวงกับบ้านพักคนไอ้ไอ้ private น่ะนะพี่น้องคล้ายๆว่าเป็น อีหยังล่ะภาษาไทยเขาว่าจังได๋บ่ได้เว้าไทย หลายมันก็ลืมพี่น้องภาษาไทยอัน อัน private น่ะนะของเอกชนเออของเอกชนนะพี่น้องก็เลือกว่าสิไปอยู่ไส มันสิมีกะ คันคนช่วยเหลือตัวเองได้อีหลีเขาก็บ่ไปอยู่เด้พี่น้องไอ้บ้านพักคนชรานี่บางคนก็ว่า คือจังข้างบ้านคนนี้พี่น้องอายุเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดปีเราก็ ผัวเราตายเราก็บ่ยอมไปอยู่บ้านพักคนชราเราก็อยู่บ้านเราไปอยู่กับลูกเราก็บ่ไปอยู่ลูกเขาก็มีบ้านของเขาแม่นบ่ เขาก็มีบ้านเขาก็มีครอบครัวของเขาเขาก็บ่ได้อยากมาอยู่กับพ่อกับแม่เด้พี่น้องเขาก็บ่ได้อยากเอาพ่อเอาแม่ไปอยู่นำเด้ คนไทยเฮาก็คือกันพี่น้อง <laughs> ก็คิดว่าเด้คนไทยเฮาก็คือกันบ่ได้อยากไอ้ ไอ้อยากอยากไปมีชีวิตครอบครัวของเจ้าของอะนะพี่น้องอยากไปสร้างครอบครัวอหย่างจังซี่นะอยู่นี่มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาก็เก็บเขา pension จังซี่นะพอเฒ่ามาเขาก็มีเงินกินเงินใช้ คันบ่อยากไปอยู่บ้านพักหลวงก็อยู่บ้านเจ้าของก็มีเงินกินเงินใช้นอกจากว่าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้แล้วนะพี่น้องจัง จังอันจังไปอยู่ บ้านหลวงสินะแบบช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้อีหลี บางเทื่อใส่ใส่ช่วยเหลือเจ้าของได้นิดๆหน่อยๆก็ให้พยาให้จ้างพยาบาลมาเบิ่งอยู่เรือนจังซี่ก็ได้นะเพราะว่า คันไปอยู่บ้านหลวงสิอยากกินหยังมันก็บ่ได้กินอย่างที่เฮาเฮาอยากนะลางเทื่ออัน ไอ้เฮาเฮาก็ต้องกินตามที่เขามีอันมาให้จังซี้นะแต่ว่าอยู่นี่คันสมมุติว่าบ่สำบายบ่สำหยังก็ ไอ้ลางเทื่อคันเฒ่าแรงๆหมอเขาก็มาเบิ่งอยู่บ้านเลยเด้พี่น้องมาเบิ่งอยู่บ้านเลยแบบให้พยาบาลมาเบิ่งติดต่อลูกเต้านั่นล่ะติดต่อหรือว่าญาติน่ะติดต่อให้ให้พยาบาลอิหยังมาเบิ่งคือจั่งแม่พ่อลุงข้อยเนาะเคสพ่อลุงข้อยนี่เลาก็บ่บ่ยอมไปอยู่ ไอ้บ้านพักคนชราเด้พี่น้องแต่ว่าฮอดมื้อนั้นเลาอาจสิไปก็บ่ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เลาก็ อ่ายังย่างกระจกกระเจกไปได้อยู่นะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ย่างแบบย่างเหินแล้วก็ เฟียไปนะพี่น้อง เฟียไป เฟียไปฮอดตู้เย็นแล้วก็เฟียมานั่งโซฟาจั่งซี้นะเฟียไปห้องน้ำจั่งซี้นะ เวลาอาบน้ำอาบหยังก็ให้พยาบาลมาอาบให้ทุกอาทิตย์ละสองเทื่อบ่ให้พยาบาลมาอาบน้ำให้นะ บ่ฮู้ว่าเขาอาบแนวใดล่ะพี่น้องข้อยข้อยก็บ่ฮู้เนาะอันนี้ก็ คันเงินอันอันอันอิหยังล่ะเขา มันสิมีหน่วยงานติดต่ออยู่นะพี่น้องว่า อ่าค่ารายได้ส่ำนี้ค่าจ้างเพิ่นไอ้คันฟรีหรือบ่ฟรีก็แล้วแต่นะพี่น้องแต่ว่าคันสมมุติว่า สิอยู่ สิไปอยู่บ้านพักคนชราอีหลี หลวงน่ะก็สิเอาบ้านเฮาที่อยู่เนี่ยคันสมมุติว่าข้อยสิไปอยู่บ้านพักคนชราเนี่ยข้อยมีบ้านนี่หลวงเขาก็สิขายบ้านเนี่ย ไปจ่ายค่าอันค่าใช้จ่ายของเฮาอยู่ในบ้านพักคนชราน่ะพี่น้อง ไอ้ลูกเต้าก็บ่บ่ได้ได้ละบ้านนำเด้พี่น้องค่ะสมมุติว่าพ่อแม่ไปอยู่อัน บ้านพักคนชรานะพี่น้อง คือบ้าน มันกฎหมายมันมันมันบ่คือบ้านเฮาน่ะนะพี่น้องคันแม่นบ่มีเงิน ไอ้ค่าใช้จ่ายบ่พอก็ต้องเอาเอาบ้านเนี่ยขายแล้วก็อันเอาเงินขายบ้านเนี่ยมาดูแลเฮาตอนเฮาเฮาป่วยเฮาหยังเฮาบ่สำบายค่าอาหารค่าอิหยังจังซี้นะพี่น้อง แต่ว่าไปอยู่บ้านพักคนชรามันก็ดีพี่น้องมีพยาบาลมีโน่นมีนั่นจังซี้นะมันก็ดีไปคนละแบบจังซี้เนาะ หั้นล่ะก็ มันบ่คือบ้านเฮานะพี่น้องมันก็ตามที่ตามที่ข้อยเบิ่งมันก็ดีดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่ง ดีสำหรับดีในที่นี้หมายถึงว่าคันไปอัน private นะมันก็สิอิสระสามารถ สามารถสิไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี้ได้จังซี้เนาะข้อยเห็นอยู่ไอ้ทอกซี่นะพี่น้อง มันสิมีบ้านพักคนชราอยู่หั้นก็คล้ายเป็น private หรือจั่งใดนะพี่น้องมันบ่แม่นของหลวงเดะมันเป็น private แล้วก็ไอ้ผู้เฒ่ายามวัน อ่ายามมื้อเช้าก็สิขี่รถไปลินคอล์นไปเกนปลาไปช้อปปิ้งอะนะยามมื้อแลงก็ชวนกันไปหมู่หลายๆจังซี้นะพี่น้องหมู่หลายๆหมู่ผู้เฒ่าน่ะ กันเขาก็สิมีรถบัสไปจอดอยู่บ้านพักคนชราอยู่หม้องทอกซี่นะเขา เขาก็เห็นเขาอันผู้เฒ่าน่ะก็ขึ้นรถนะขึ้นยามมื้อแลงก็กลับมาจังซี้เนาะไปเที่ยวชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็กลับมาจังซี้นะบางคนก็ยังย่างเหินเดินสะดวกได้อยู่เด้พี่น้องเขาก็จะไปอยู่แบบจั่งซั้นนะแบบ มีหมู่คุยมีหยังจั่งซี้นะบางคนเขาก็ โลกส่วนตัวสูงคือจั่งพ่อลุงข้อยนี่เลาก็บ่ยอมไปเด้พี่น้อง เลาแบบเลาป่วยคักแล้วเดะอันพ่อลุงข้อยเลาก็บ่ยอมไปอยู่บ้านพักคนชราเดะเลาบ่ยอมไป เลาว่าเลาสิตายอยู่บ้านเลาเลาว่า เราก็บ่ยอมไปเราก็สิตายอยู่บ้านเราล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่โรงพยาบาลอยู่พี่น้อง พ่อลุงอันอันอ้ายแม่ย่านั่นนะเราก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ยังแบบ ที่เขาไปเยี่ยมปีปีก่อนนั่นล่ะพี่น้องปีก่อนที่เดินทางไปอัน ไปภาคเหนือน่ะเจสสิก้าก็ผ่าตัดพ่อลุงก็เข้าโรงพยาบาลนั่นนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราก็เข้าโรงพยาบาลเข้าไปแล้วแล้วก็ออกมาแล้วก็เข้าไปใหม่พี่น้องแล้วเข้าไปใหม่เด้ สองสามมื้อแล้วเด้บ่ทันได้ยินข่าวอยู่ว่าเราออกมาจากโรงพยาบาลหรือยังบ่ทันได้คุยกันอยู่กับพ่อน้องเจสสิก้าเพราะว่าช่วงนี้ยากกับหลวง เพราะว่าเขาอันคนที่ได้รับเงินหลวงซอยนะคนยากจนนะนะพี่น้องคนที่มีเงิน อ่า รายได้บ่ถึงหลวงเขาซอยเหลือจังซี่เนาะค่าใส่ซอยค่าน้ำค่าไฟจังซี่เขาก็สิเปลี่ยนระบบใหม่พี่น้องเขาสิเปลี่ยนระบบใหม่คนที่ยังหนุ่มยังสาวคือจังพวกข่อยเนี่ยเขาก็ต้องเขาต้องไปหาเขาทุกอาทิตย์เนาะเขาไปหาทุกเขาทุกอาทิตย์แล้วก็ อ่าเขาก็สิหางานอันแนะนำให้เขาหางานเฮ็ดจังซี่นะให้มันมีรายได้ พอนะพวกพวกตอนนี้เขาก็ พยายามหางานเฮ็ดอยู่ก็คงสิได้เร็วๆนี่ล่ะข้อยคิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ หั้นล่ะเนาะก็มาเว้าสู่ฟังเนาะว่าอันอยู่นี่อันคนชราน่ะส่วนมากเขาก็สิสมัครใจ ลูกอันลูกเต้านี่บ่ได้เกี่ยวนะพี่น้องบ่ได้เกี่ยวในที่นี้หมายถึงค่ะสมมุติว่า อ่าเขาก็มีครอบครัวของเขาอันพ่อแม่ก็อยู่บ้านค่ะสมมุติว่าอันเงินเงินบ่พอบ่อยากสามารถบ่ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ เฮาก็ไปอยู่บ้านพักคนชราเขาก็ขายบ้านขายหยังจังซี้เนาะคันลูกอยากได้บ้านก็ต้องมาดูแลพ่อแม่พี่น้องก็ต้องมาดูแลพ่อแม่ อ่าหาข้าวหาน้ำให้บ่อันอิหยังล่ะรักษาพยาบาลให้บ่ต้องเอาเขา คนที่ดูแลคนที่ดูแลพ่อแม่อันบ่ให้เขาบ้านพักคนชราน่ะได้นะก็สิได้บ้านพ่อแม่ที่อยู่นั่นพี่น้องสมบัติที่พ่อแม่สร้างมาน่ะก็สิได้ ก็สิได้เป็นของลูกอะนะพี่น้องแต่ผู้ใดคันบ่ดูแลเนี่ยหลวงเขาจะไปดูแลเบิดเลยบ้านช่องห้องหอเขาก็สิขายให้เบิดเลยสมบัติพัสถานเงินอยู่ในบัญชงบัญชีเขาก็สิหลวงก็สิรวบไปเบิดเลย แล้วก็สิไปเสียค่าอันกินค่าอยู่ค่าอันอาหารการกินค่ารักษาโรคอยู่ในบ้านพักคนชรา หั้นนะพี่น้องแต่ว่าอัน ไอ้แม่ย่านี่เราก็ ดูแลพ่อปู่นะพี่น้องแต่วันอันพ่อปู่ใหญ่นะพ่อลุงเราเอิ้นพ่อลุงเนาะคันพ่อลุงตายไปนี่เราก็สิได้บ้านนั่นนะพี่น้อง มันก็บ่แม่นว่าลูกเขาส่งไปนะพี่น้องส่วนมากลูกเขาสิบ่อยากส่งไปดอก ลูกลูกลูกอีหลีน่ะสิบ่อยากส่งพ่อแม่ไปเข้าบ้านพักคนชราดอกพี่น้องเพราะว่าคันเข้าไปแล้วคันบ่มีเงินจ่ายหลวงเขาก็สิขายบ้านนั่นนะพี่น้องขายบ้านขายซองห้องหออีหยังทรัพย์สมบัติที่เฮามีน่ะเขาก็สิเอาไป อ่าใส่ใจอยู่ในบ้านพักคนชรานะส่วนมากเขาก็สิพยายามบ่ให้ไปอยู่นะพี่น้องพยายามอันอันดูแลพยายามดูแลพ่อแม่แต่ว่าเขาก็สิมีดูแลลักษณะของเขาล่ะ ก็แล้วแต่ครอบครัวไผครอบครัวมันไปนะพี่น้องเนาะเอาละคลิปนี้ก็มาเว้าม่วนหอยสังก็บอกลบไปลบมาแน่ก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเขาก็ยังเบลออยู่เด้ ขนาดสิไปตอบคอมเมนต์เขาก็ยังมึนมืออยู่ ไปกดกดกดอยู่บ่ได้เพราะว่าเขาใส่อัน ใส่โทรศัพท์นี่ล่ะพี่น้องถ้ามาหากินก็ไปกดกดก็กดบ่ได้ซ้ำหนึ่งกับมึนเข้ามามึนชาไปเบิดพี่น้อง ข้างนี้ก็ส่งสีล็อกๆอีกล่ะเขาไปไปผ่าตัดมือมาปีปีไรหลายๆปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้างนี้มันก็เริ่มชานะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง เฒ่ามาก็เป็นไปทั่วแล้วเนาะพี่น้องเอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ